ลิงที่ไหนนี่มันเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะ แย่งกันกิน ไม่มีคลาส ไม่มีวัฒนธรรม
ไม่เหมือนกันนะแก ในภาพเนี่ยคือลิงมีหางเราเรียกว่ามัชัยณรงค์แต่มันจะมีลิงอีกแบบหนึ่งที่ไม่มีหางเรียกว่า
น้ำแข็งแห้ง โอ้ย เหม็นน้ำแข็งแห้ง ทำเป็นรู้ดี
คืองี้เว้ยเราคือกอริลลาอยู่ในตระกูล
น้ำแข็งแห้ง
แต่ในทีวีเนี่ยคือลิงแสมอยู่ในตระกูลชัยณรงค์มันไม่เหมือนกันจริงๆเว้ยคือเราอะสมองใหญ่กว่าพวกในทีวี
3 ล้าน
เราแล้วพวกเราจะเดินตัวตรงมีนิ้วจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือได้เหมือนกับมนุษย์
อ่ะพ่อคนเก่งใช้โทรศัพท์ให้ดูดิ
ได้
ให้ดูดิบัสโซเดียเงี้ยนุก ไม่คุยด้วยละหาอะไรกินดีกว่า
เอ้ยงั้นฝาก
MRE
หนึ่ง
โอเค อะไรอีกอะ
ใคร นี่ถ้าชาวดาวินมาเห็นนี่ร้องไห้เลยนะเนี่ยในยุคไหนแล้ว
ก็ไม่มีบัตรเครดิต
มันใช้เดลเวได้
ไม่เอาอะยุ่งยากขี้เกียจด้วย
อ่ะยากไงอ่ะพี่ปายดิ
ก็มันยุ่งยากอะมันต้องเข้าแอปเข้าอะไร
ชัดอัพ แกฟังฉันให้ดีนะเว้ย ฉันใช้เวลา 2.3 ล้าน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 ปีกว่าจะวิวัฒนาการมาเป็นพวกแกวันนี้ได้นะกว่าจะควบคุมไฟได้ต้องกิน
น้ำแข็งแห้ง
ไปตั้งเท่าไหร่ต้องรับหินเองล่าแมมมอธเองสู้กับเสือชัยณรงค์แต่นี่แค่กดมือถือนิดๆหน่อยๆบอกว่ายากเหรอไอโฮโมเซเปียนหยิบยง
มันก็ยากอยู่ดีแหละ
ดูนิ้วกูนี่ แกร็บ